ตะไคร้หอมนะฮะตะไคร้หอม กลิ่นตะไคร้หอม หอมน่าดูครับนะกลิ่นตะไคร้หอม ยุงบ่สามารถมาใกล้ได้พี่น้องเลยครับกลิ่นตะไคร้หอมครับผมตะไคร้หอมนะฮะตะไคร้หอม กลิ่นตะไคร้หอม หอมน่าดูครับนะกลิ่นตะไคร้หอม ยุงบ่สามารถมาใกล้ได้พี่น้องเลยครับกลิ่นตะไคร้หอมครับผม มากแต่ก็สามารถจะกินได้นะครับผมใกล้จะพร้อมที่จะให้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เราได้ปลีกล้วยมาแล้วเมื่อกี้ไปเอาปลีกล้วยมาเวลาจะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มันสำปะหลังที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ต้นสูงมากต้นสูงมากครับ ผลผลิตตะไคร้หอมนะฮะตะไคร้หอม กลิ่นตะไคร้หอม หอมน่าดูครับนะกลิ่นตะไคร้หอม ยุงบ่สามารถมาใกล้ได้พี่น้องเลยครับกลิ่นตะไคร้หอมครับผมเราไม่ได้เอาปลีออกนะครับ วันนี้จะเอาปลีกล้วยออกนะครับ ผมไปทำอาหาร ปึ๊บนอนก็เหลือแต่กล้วยสักพักหนึ่งจะให้เจริญเติบโตมากเรามีการปลูกไม้ผลไปหลายอย่าง อีกส่วนหนึ่งก็คือต้นมะกอกน้ำนะครับต้นมะกอกน้ำก็ออกดอกนะครับผม ออกผลแล้วนะครับนี่อีกสักพักหนึ่งก็จะนะครับสดชื่นสบายใจครับอยู่กับธรรมชาติ ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วย แล้วก็กับผลงานกับกิจกรรมที่เราทำและผลผลิตที่เราได้ขอบคุณนะครับทุกคนตอนนี้ก็ปลูกไว้นะครับต้นกล้วยด้วยครับต้นกล้วยที่ปลูกไว้น่านกำลังออกเครือเลยนะครับต้นกล้วยครับของเรา ได้ผลผลิตเต็มตะกร้าแล้วครับเย็นนี้ครับเอาไปทำอาหารเย็นนี้ครับผมดอกเห็ดสดๆปีกล้วยครับ วันนี้ทำเมนูอาหารอร่อยกิน วิวสวยงามยามเย็นเลยครับเนี่ยสะพานไม้ผลิตเต็มตะกร้าแล้วครับเย็นนี้ครับเอาไปทำอาหารเย็นนี้ครับผม ดอกเห็ดสดๆปีกล้วยครับ วันนี้ทำเมนูอาหารอร่อยกินเอาไปทำอาหารกินเย็นนี้ครับผมบรรยากาศดีครับบรรยากาศรอบๆฟาร์มของเราครับ สดชื่นสดใสครับบรรยากาศยามเย็นให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศสวยงามครับฟังเสียงกบฟังเขียดร้องยามเย็นๆนะครับผมบรรยากาศดี ดูแล้วมีความสุขมีความสดชื่นด้วยครับผม รอบๆฟาร์มของเราครับฟังเสียงกบฟังเขียดร้องยามเย็นๆนะครับผมบรรยากาศดี ดูแล้วมีความสุขมีความสดชื่นด้วยครับผม รอบๆฟาร์มของเราครับผลิตเต็มตะกร้าแล้วครับเย็นนี้ครับเอาไปทำอาหารเย็นนี้ครับผม ดอกเห็ดสดๆปีกล้วยครับ วันนี้ทำเมนูอาหารอร่อยกิน ต้นสำปะหลังต้นใหญ่มากครับต้นมันสำปะหลังครับ นะครับนี่แหละครับต้นมันสำปะหลังใหญ่มากนะครับที่เราปลูกไว้จะเก็บเกี่ยวผลผลิตตะไคร้หอมนะฮะตะไคร้หอม กลิ่นตะไคร้หอม หอมน่าดูครับนะกลิ่นตะไคร้หอม ยุงบ่สามารถมาใกล้ได้พี่น้องเลยครับกลิ่นตะไคร้หอมครับผมลูกโตขึ้นนะให้ก็จะได้กินนะครับมะกอกน้ำนะครับเอามะกอกน้ำไปกินกับพริกเวลาจะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มันสำปะหลังที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับที่เราปลูกไว้นะครับ ต้นสูงมากต้นสูงมากครับ ผลผลิตเราไม่ได้เอาปลีออกนะครับวันนี้จะเอาปลีกล้วยออกนะครับผมไปทำอาหาร นอนก็เหลือแต่เกลื่อยสักพักหนึ่งจะให้เจริญเติบโตมากครับ เย็นนี้เราเก็บเห็ดพี่น้องทุกคนครับเราได้ปีกล้วยแล้วครับผมและมีดอกเห็ดด้วยวันนี้เอาไปทำอาหารกินแรงนี่ทำอาหารกินแซ่บๆจากน้อยนะกินวันนี้ครับผมนะกินเย็นนี้ครับผมเราทุกคนดูครับผม วิวสวยงามยามเย็นเลยครับเนี่ยสะพานไม้เร็วๆวันนี้นะครับ กล้วยน้ำว้า เวลาจะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มันสำปะหลังที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับที่เราปลูกไว้นะครับ ต้นสูงมากต้นสูงมากครับ ผลผลิตเร็วๆวันนี้นะครับ กล้วยน้ำว้า ต้นสำปะหลังต้นใหญ่มากครับต้นมันสำปะหลังครับ นะครับนี่นะครับต้นมันสำปะหลังใหญ่มากนะครับที่เราปลูกไว้จะเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ เย็นนี้เราเก็บเห็ดพี่น้องทุกคนครับเราได้ปีกล้วยแล้วครับผม และมีดอกเห็ดด้วยวันนี้เอาไปทำอาหารกินแรงนี่ทำอาหารกินแซ่บๆจากหน่อย ต้นสำปะหลังต้นใหญ่มากครับต้นมันสำปะหลังครับ นะครับนี่นะครับต้นมันสำปะหลังใหญ่มากนะครับที่เราปลูกไว้จะเก็บเกี่ยวผลผลิต วิวสวยงามยามเย็นเลยครับเนี่ยสะพานไม้ฟังเสียงกบฟังเขียดร้องยามเย็นๆนะครับผมบรรยากาศดี ดูแล้วมีความสุขมีความสดชื่นด้วยครับผม รอบๆฟาร์มของเราครับเกลือแซ่บๆพี่น้องทุกคนครับ นี่นะครับมะกอกน้ำนะครับผมนะฮะกอกมะกอกน้ำ ด้านโน้นเป็นต้นมะขามเทศนะครับต้นมะขามเทศนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เราปลูกต้นนะครับสดชื่นสบายใจครับอยู่กับธรรมชาติฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยแล้วก็กับผลงานกับกิจกรรมที่เราทำและผลผลิตที่เราได้ขอบคุณนะครับทุกคนฟังเสียงกบฟังเขียดร้องยามเย็นๆนะครับผมบรรยากาศดี ดูแล้วมีความสุขมีความสดชื่นด้วยครับผม รอบๆฟาร์มของเราครับลูกโตขึ้นเราให้ก็จะได้กินนะครับมะกอกน้ำนะครับเอามะกอกน้ำไปกินกับพริกปลูกไว้ครับเนี่ยเราสามารถขยายพันธุ์โดยการแตกงอแตกกอนะครับขยายพันธุ์ต่อช่วงนี้ฝนตกมาดีปลูกตะไคร้หอมไว้ ยุงมาใกล้พี่น้องทุกคนครับนี่ตะไคร้หอมน้อยนะกินวันนี้ครับผมนะกินเย็นนี้ครับผมเราทุกคนดูนะครับผม ผลิตเต็มตะกร้าแล้วครับเย็นนี้ครับเอาไปทำอาหารเย็นนี้ครับผม ดอกเห็ดสดๆปีกล้วยครับ วันนี้ทำเมนูอาหารอร่อยเกี่ยมากแต่ก็สามารถจะกินได้นะครับผม ใกล้จะพร้อมที่จะให้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เราได้ปีกล้วยมาแล้วเมื่อกี้ไปเอาปีกล้วยมามีเจ้าตัวเล็กมาเดินเล่นด้วย <laughs> เห็นไหมครับผมรอบๆฟาร์มเขาอากาศสดชื่นนะครับผม ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วย ฟังเสียงนกนะครับฟังเสียงนกแต่มากแต่ก็สามารถจะกินได้นะครับผมใกล้จะพร้อมที่จะให้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เราได้ปลีกล้วยมาแล้ว เมื่อกี้ไปเอาปลีกล้วยมา มีเจ้าตัวเล็กมาเดินเล่นด้วย <laughs> เห็นไหมครับผม รอบๆฟาร์มเขาอากาศสดชื่นนะครับผม ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วย ฟังเสียงนกนะครับ ฟังเสียงนกเอาไปทำอาหารกินเย็นนี้ครับผม บรรยากาศดีครับ บรรยากาศรอบๆฟาร์มของเราครับ สดชื่น สดใสครับ บรรยากาศยามเย็น ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศสวยงามครับ ปลูกไว้ครับเนี่ยสามารถขยายพันธุ์โดยการแตกหนอแตกกอนะครับ ขยายพันธุ์ต่อ ช่วงนี้ฝนตกมาดี ปลูกตะไคร้หอมไว้ ยุงมาใกล้พี่น้องทุกคนครับนี่ตะไคร้หอมเร็วๆวันนี้นะครับ กล้วยน้ำว้าแต่มาก แต่ก็สามารถจะกินได้นะครับผมใกล้จะพร้อมที่จะให้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เราได้ปลีกล้วยมาแล้ว เมื่อกี้ไปเอาปลีกล้วยมา เราไม่ได้เอาปลีออกนะครับ วันนี้จะเอาปลีกล้วยออกนะครับผมไปทำอาหาร ปึ๊บนอนก็เหลือแต่กล้วยสักพักหนึ่งจะให้เจริญเติบโตมากลูกโตขึ้นนะให้ก็จะได้กินนะครับมะกอกน้ำนะครับ เอามะกอกน้ำไปกินกับที่เราทำไว้ เอาไว้นั่งรับลมเย็นๆตอนเย็นๆนี่แหละครับผม ชมพระอาทิตย์ตกดินแถวๆนี้ครับนะครับ มีสระน้ำด้วยนะครับ มีสระน้ำด้วย มีเจ้าตัวเล็กมาเดินเล่นด้วย <laughs> เห็นไหมครับผม รอบๆฟาร์มเขาอากาศสดชื่นนะครับผม ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วย ฟังเสียงนกนะครับ ฟังเสียงนก เรามีการปลูกไม้ผลไว้หลายอย่าง อีกส่วนหนึ่งก็คือต้นมะกอกน้ำนะครับ ต้นมะกอกน้ำก็ออกดอกนะครับผม ออกผลแล้วนะครับ นี่อีกสักพักหนึ่งก็จะเอาไปทำอาหารกินเย็นนี้ครับผม บรรยากาศดีครับ บรรยากาศรอบๆฟาร์มของเราครับ สดชื่น สดใสครับ บรรยากาศยามเย็น ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศสวยงามครับ เย็นนี้เราเก็บเห็ดพี่น้องทุกคนครับเราได้ปลีกล้วยแล้วครับผม และมีดอกเห็ดด้วยวันนี้เอาไปทำอาหารกินแลงนี้ทำอาหารกินแซ่บๆจากนกฟังเสียงกบฟังเขียดร้องยามเย็นๆนะครับผม บรรยากาศดี ดูแล้วมีความสุข มีความสดชื่นด้วยครับผม รอบๆฟาร์มของเราครับครับ สดชื่นสบายใจครับอยู่กับธรรมชาติ ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วย แล้วก็กับผลงานกับกิจกรรมที่เราทำและผลผลิตที่เราได้ ขอบคุณนะครับทุกคน วิวสวยงามยามเย็นเลยครับเนี่ยสะพานไม้เรามีการปลูกไม้ผลไว้หลายอย่าง อีกส่วนหนึ่งก็คือต้นมะกอกน้ำนะครับ ต้นมะกอกน้ำก็ออกดอกนะครับผม ออกผลแล้วนะครับ นี่อีกสักพักหนึ่งก็จะน้อยนะกินวันนี้ครับผมนะกินเย็นนี้ครับผมแล้วทุกคนดูนะครับผม ต้นสำปะหลังต้นใหญ่มากครับ ต้นมันสำปะหลังครับ นะครับนี่นะครับต้นมันสำปะหลังใหญ่มากนะครับ ที่เราปลูกไว้จะเก็บเกี่ยวผลผลิตจะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มันสำปะหลังที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ต้นสูงมากต้นสูงมากครับ ผลผลิตนะครับ สดชื่นสบายใจครับอยู่กับธรรมชาติ ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วย แล้วก็กับผลงานกับกิจกรรมที่เราทำและผลผลิตที่เราได้ขอบคุณนะครับทุกคนน้อยนะกินวันนี้ครับผมนะกินเย็นนี้ครับผมแล้วทุกคนดูนะครับผม ฟังเสียงกบฟังเขียดร้องยามเย็นๆนะครับผมบรรยากาศดี ดูแล้วมีความสุขมีความสดชื่นด้วยครับผม รอบๆฟาร์มของเราครับเวลาจะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มันสำปะหลังที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ต้นสูงมากต้นสูงมากครับ ผลผลิตตะไคร้หอมนะฮะตะไคร้หอม กลิ่นตะไคร้หอม หอมน่าดูครับนะกลิ่นตะไคร้หอม ยุงบ่สามารถมาใกล้ได้พี่น้องเลยครับมีกลิ่นตะไคร้หอมครับผมฟังเสียงกบฟังเขียดร้องยามเย็นๆนะครับผมบรรยากาศดี ดูแล้วมีความสุขมีความสดชื่นด้วยครับผม รอบๆฟาร์มของเราครับ เย็นนี้เราเก็บเห็ดพี่น้องทุกคนครับเราได้ปีกล้วยแล้วครับผม และมีดอกเห็ดด้วยวันนี้เอาไปทำอาหารกินแรงนี่ทำอาหารกินแซ่บๆจากเวลาจะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มันสำปะหลังที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ต้นสูงมากต้นสูงมากครับ ผลผลิตเอาไปทำอาหารกินเย็นนี้ครับผม